คณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีจัดงานเดินวิ่งเองกอรันครั้งที่สองเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายสร้างสุขภาพที่ดีสร้างมิตรภาพร่วมสมทบทุนจัดสร้างสวนมังกรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดอุดรธานี สำนักงานขนส่งจังหวัดมหาสารคามจัดโครงการอบรมการบริหารจัดการภาวะวิกฤตสำหรับพนักงานขับรถโดยสารประจำทางและพนักงานขับรถโดยสารไม่ประจำทางกรณีเกิดเพลิงไหม้ฉุกเฉินในโครงการอบรมการบริหารจัดการภาวะวิกฤตโดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนพนักงานขับรถโดยสารประจำทางและไม่ประจำทางเข้าร่วมอบรมจำนวนสามสิบเก้าคน สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สี่สิบเอ็ด นครพนม และมทบ สองหนึ่งศูนย์ ร่วมกับสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทย สร้างงานสร้างอาชีพหลังปลดประจำการ จัดฝึกอบรมทักษะวิชาชีพทหารกองประจำการ พร้อมทั้งร่วมหารือแนวทางการพัฒนาฝีมือแรงงาน ให้กับทหารกองประจำการที่ใกล้จะปลดประจำการ ให้มีทักษะความรู้วิชาชีพนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ดูแลตนเองและครอบครัว พัฒนาฝีมือช่างให้มีคุณภาพ สู่ตลาดแรงงาน เมื่อเรียนครบหลักสูตร ทางสถาบันมอบวุฒิบัตรผ่านการฝึกอบรม และใบรับรอง ผ่านการทดสอบพัฒนาฝีมือแรงงาน เพื่อนำไปต่อยอดประกอบอาชีพ
นะครับหลักภาคของการบริการ